สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube ช่องเล็กๆของสองสามีภรรยา ที่รักและมีความสุข สนุกกับการศึกษาถึงอดีต และประวัติศาสตร์ของล้านนา ผ่านศาสนสถานที่ยังคงมีชีวิต เช่นวัดวาอารามต่างๆ ที่ตั้งตระหง่านทั่วภาคเหนือ เพื่อไขถึงรากเหง้า วิถีชีวิต และการดำรงอยู่ของบรรพบุรุษของพวกเรา ตลอดจนเพื่อเป็นการสืบทอดไว้ให้ลูกหลานของเรา ไว้ทำการศึกษาหาความรู้ และได้รับรู้ถึงความเป็นมาในอดีตด้วยค่ะคุณผู้ชม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านทรงแสดงเป็นปาฐกถาที่สามัคคยาจารย์สมาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรื่องมูลเหตุแห่งการสร้างวัดในประเทศสยาม ฉบับพิมพ์แจกในงานพระกฐินพระราชทาน พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระดำรงราชานุภาพ ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไว้ตอนหนึ่งพอสังเขปว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้พระธรรม นำมาสั่งสอนแก่คนทั้งหลาย ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า พระธรรมก็จะตกต่ำ ศาสนาก็จะไม่เป็นศาสนา หากเราเลิกนับถือพระธรรมแล้ว พระสงฆ์ก็เปรียบบุคคลธรรมดา ที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองแค่นั้น และถ้าหากไม่มีพระสงฆ์มารักษาศาสนาแล้ว ชาวเราก็จะหารู้จักพระพุทธศาสนาไม่ ดังนั้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว จึงเกิดมีเจดีย์วัตถุในพระพุทธศาสนาขึ้น เพื่อแทนองค์พระพุทธเจ้าขึ้นก่อนเจดีย์ทั้งหลาย และนี่จึงเป็นมูลเหตุแห่งการสร้างวัดต่างๆ ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่ง เชื่อว่าหากผู้ใดอุทิศทุนสร้างวัดแล้ว จักได้เกิดไปในถิ่นที่เหมาะสม หรือสมควรแก่การอยู่ในถิ่นที่ช่วยส่งเสริมให้บุคคลนั้น มีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีตกต่ำ มีความรื่นรมย์ ทั้งในโลกมนุษย์และเทวโลก ปรารถนาสิ่งใด ย่อมสำเร็จได้โดยง่าย เป็นอัศจรรย์ ได้รูปกายที่สวยงาม เพียบพร้อมบริบูรณ์ โดยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ ในหนังสือมูลเหตุแห่งการสร้างวัดในประเทศสยาม ยังได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าพระนิพพาน ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว กษัตริย์และมหาพราหมณ์ อันเป็นเจ้าเมืองต่างๆ ซึ่งนับถือในพระพุทธเจ้า ขอแบ่งพระบรมธาตุไปสร้างพระสถูปบรรจุไว้ให้มหาชนในเมืองของตนสักการะบูชา แปดแห่งด้วยกัน เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มูลเหตุนี้จึงเป็นเหตุให้กษัตริย์หรือผู้มีอำนาจต่างๆ มีความเชื่อว่าหากได้สร้างวัดสร้างเจดีย์แล้ว จะได้อยู่ใกล้ชิดกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปยังประชาชนของตนด้วย พญาแสนเมืองมา กษัตริย์อาณาจักรล้านนาองค์ที่เจ็ด แห่งราชวงศ์มังราย เป็นพระโอรสของพญากือนา กษัตริย์องค์ที่หก ในสมัยของพญากือนานั้น พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ พญากือนา มีบทบาทสำคัญในการนำพระพุทธศาสนาสายนี้เข้ามาเผยแผ่ในล้านนา โดยท่านทรงส่งราชทูตไปอาราธนา พระสุมนเถระจากกรุงสุโขทัย เพื่อนำพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์มาเผยแผ่ในเชียงใหม่ อุทิศวังบุปผาราม สร้างเป็นวัดบุปผาราม หรือวัดสวนดอก เพื่อให้เป็นที่ประทับแก่พระสุมนเถระ และเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงสร้างพระบรมธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งกลายเป็นปูชนียสถานสำคัญของล้านนาจนถึงปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม ส่วนสาเหตุที่ได้พระนามว่าแสนเมืองมานั้น เป็นเพราะในช่วงที่พญาแสนเมืองมาทรงประสูตินั้น อาณาจักรล้านนากำลังรุ่งเรือง มีท้าวพญาต่างเมือง นำบรรณาการจำนวนมากมาถวายแด่พญากือนา ผู้เป็นพระราชบิดา พญากือนา ผู้พ่อจึงได้ตั้งชื่อพระราชโอรสของท่านว่า แสนเมืองมา อันหมายถึงมีหลายเมืองมาสวามิภักดิ์ พญาแสนเมืองมาทรงขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ขณะทรงมีพระชนมายุได้ ยี่สิบสาม ปี เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชสมบัติ แต่ก็ยังไม่อาจทำพิธีราชาภิเษกได้ เนื่องจากท้าวมหาพรหม พระเจ้าอาของพระองค์ ซึ่งพญากือนาให้ไปครองเมืองเชียงรายนั้น ได้ยกกองทัพมาจะแย่งชิงราชสมบัติที่นครเชียงใหม่ ซึ่งพระองค์ได้ทำการปราบเจ้าท้าวมหาพรหมที่คิดกบฏ จนกองทัพของเจ้าท้าวมหาพรหมต้องถอยร่นไปยังเมืองเฉลียง หรือสุโขทัย เมื่อเจ้าท้าวมหาพรหมทำการไม่สำเร็จ เจ้าท้าวมหาพรหมจึงไปขอความช่วยเหลือจากสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า กองทัพอยุธยาได้ยกทัพมาตีล้านนา โดยเข้าตีเมืองลำปาง แต่ไม่สำเร็จจึงล่าถอยกลับไป นั่นจึงนับเป็นครั้งแรกที่ทัพอยุธยายกขึ้นมารบกับทัพของล้านนาค่ะคุณผู้ชม เจ้าท้าวมหาพรหมครั้นภายหลังขัดแย้งกับทางอยุธยา จึงหันกลับมาสวามิภักดิ์ต่อล้านนาอีก โดยอัญเชิญพระพุทธสีหิงค์มามอบให้พญาแสนเมืองมา เพื่อขอเป็นไมตรีกับพญาแสนเมืองมา โดยทางเรือทวนน้ำไปยังเมืองฝาง แล้วต่อด้วยทางบก และทางเรือล่องทางแม่น้ำปิง มาถึงเวลารุ่งสางที่ท่าวังสิงห์คำ พญาแสนเมืองมาให้คนแห่พระพุทธสิหิงค์จากท่าวังสิงห์คำมาทางประตูเชียงเลือก หรือประตูท่าแพในปัจจุบัน จนกระทั่งเมื่อมาถึงหน้าวัดลีเชียงพระ หรือวัดพระสิงห์ในปัจจุบัน ล้อเกวียนที่บรรทุกองค์พระได้ชำรุดไม่สามารถไปไหนต่อได้ พญาแสนเมืองมาจึงโปรดให้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานอยู่ณวัดลีเชียงพระ และอยู่มาจนจวบปัจจุบัน คู่กับวิหารล้านนาลายคำของวัดพระสิงห์มาจวบจนถึงปัจจุบัน พร้อมกับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวจังหวัดเชียงใหม่ จะต้องอัญเชิญมาตั้งขบวนแห่ทุกปีในเทศกาลสงกรานต์ พญาแสนเมืองมาได้พยายามขยายอาณาเขตลงสู่ทางใต้ เพราะสุโขทัยกำลังต่อสู้กับกองทัพอยุธยา แต่ยึดสุโขทัยไม่สำเร็จ ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ก็ทรงมุ่งทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระกรณียกิจด้านศาสนาที่สำคัญคือ โปรดให้สร้างเจดีย์หลวงในพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ขณะที่ทรงครองราชย์ในปีที่ สิบหก หรือเมื่อพระชนมายุ สามสิบเก้า ปี ณ กลางเมืองเชียงใหม่ แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จในรัชสมัยของพระองค์ พระองค์ได้ถึงแก่สวรรคตเสียก่อน พระนางติโลกจุฑาราชเทวี อัครมเหสีของพระองค์จึงได้สร้างยอดพระธาตุเจดีย์หลวงต่อมาจนสำเร็จ พร้อมทั้งหล่อพระพุทธรูป พระอัฏฐารสประดิษฐานไว้ในพระวิหารหลวงของวัด ซึ่งอยู่มาจวบจนถึงปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้พญาแสนเมืองมา ท่านทรงโปรดให้หุ้มพระธาตุเจดีย์ในวัดพระธาตุหริภุญชัย ด้วยแผ่นทองคำหนัก สองร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัม อาณาจักรล้านนา ในสมัยพญาแสนเมืองมา ยังคงมีความเจริญรุ่งเรือง มีเศรษฐกิจที่ดี และราษฎรอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะคุณผู้ชม ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ พระองค์ได้โปรดให้สร้างวัดหนึ่ง มีชื่อว่าวัดลักขปุราคมาราม หมายความว่าวัดของพระเจ้าแสนเมืองมา พระเจ้าแสนเมืองมา ทรงโปรดให้สร้างเมื่อใด ไม่มีปีพศแน่ชัดค่ะคุณผู้ชม ต่อมาวัดนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดแสนเมืองมาหลวง หรือวัดหัวข่วง ข่วงคือสนามของเมือง อันเป็นลานกว้างของที่ว่าการเมืองสมัยราชวงศ์มังราย ซึ่งตรงกับบริเวณที่ตั้งของอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ในปัจจุบัน หัวเปรียบได้กับทิศเหนือ ดังนั้นวัดหัวข่วง จึงหมายถึงวัดที่อยู่ทางด้านทิศเหนือของสนามว่าการเมือง ใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรม ในการประชุมทัพ และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญต่างๆด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชม ในช่วงที่วัดนี้ได้สร้างขึ้น ยังไม่เป็นที่นิยมที่จะเรียกกันว่าวัดประจำราชการ ดังเช่นยุคกรุงรัตนโกสินทร์ที่กษัตริย์แต่ละพระองค์จะมีวัดประจำราชการ เช่น วัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคารามราชวรมหาวิหาร วัดประจำรัชกาลที่สอง คือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า วัดแจ้ง เป็นต้นค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นเราจึงไม่สามารถระบุได้ว่า วัดแสนเมืองมาหลวงนี้ เป็นวัดประจำรัชกาลของพญาแสนเมืองมาหรือไม่ เนื่องจากประวัติศาสตร์มิได้จารึกไว้ค่ะคุณผู้ชม KUNLAYA พาเที่ยว จะขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวและสักการะวัดที่มีชื่อตรงกับกษัตริย์ผู้โปรดให้สร้าง คือวัดแสนเมืองมาหลวง หรือวัดหัวข่วง เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่บนถนนพระปกเกล้า ในตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม ในรัชสมัยของพระเจ้าเมืองแก้ว ในปีพศสองพันหกสิบสาม ได้บูรณะเจดีย์วัดหัวข่วงขึ้นใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม พระเมืองแก้วกับพระราชมารดาพร้อมพระสงฆ์สามคณะ มีพระราชครูเป็นประธาน บรรจุพระบรมธาตุในพระมหาเจดีย์วัดลักขปุราคมาราม จากนั้นได้สร้างคัมภีร์พระไตรปิฎกไว้ในหอมณเฑียรธรรม ทรงโปรดให้มีการเฉลิมฉลองเป็นการใหญ่ และในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระครูประหลัดทรงสวัสดิ์ปัญญาวชิโร พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร ได้รื้อถอนหอมณเฑียรธรรม และทำการสร้างขึ้นใหม่ จนปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม เมื่อเราเดินเข้ามาทางประตูด้านหน้าวัด ซึ่งเป็นทางยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร จากตัวถนนพระปกเกล้า เราก็จะพบกับสิ่งสำคัญที่อยู่คู่กับประตูหน้าวัด คือสิงห์คู่ซ้ายขวา หรืออีกในหนึ่งเรียกว่าสิงห์หน้าวัด ซึ่งทั้งสองตัวมักจะเป็นสิงห์ตัวผู้ ที่นั่งอ้าปากคล้ายส่งเสียงคำราม สองเท้าหลังงอติดกับพื้น สองเท้าหน้านั่งชันขึ้น ในท่าทางที่พร้อมจะกระโจนออกมาจากที่นั่ง ด้วยชาวล้านนามีความเชื่อกันว่าสิงห์คู่ดังกล่าว เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ ความกล้าหาญ และความปกป้องคุ้มครอง วัดวาอารามจากสิ่งชั่วร้าย และภัยอันตรายต่างๆค่ะคุณผู้ชม เมื่อตรงเข้ามาแล้ว ก็จะพบกับพระวิหารหลวงของวัด ซึ่งมีขนาดกลาง ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป ลักษณะเป็นวิหารที่มีทางขึ้นทำเป็นมุก ขึ้นได้สองทาง คือด้านข้างและด้านหน้าค่ะคุณผู้ชม หลังคาจั่ว มีช่อฟ้า เป็นสัตว์ในหิมพานต์ ชื่อนกหัสดีลิง ใบระกา เป็นนาคเบือน คล้ายศิลปะรัตนโกสินทร์ที่สวยงามค่ะคุณผู้ชม หน้าวิหาร ตรงบันไดทางขึ้น มีตัวมกระหรือเหลา คายนาคปากนกแก้ว สัตว์ในหิมพานต์ ซึ่งค่อนไปทางจำพวกจระเข้ ผสมกับนาค หลายคนเชื่อว่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ มีหน้าที่ในการปกป้องพุทธสถานค่ะคุณผู้ชม วิหารด้านในเป็นศิลปะล้านนาประยุกต์ โดยผสมผสานเอากับศิลปะของรัตนโกสินทร์ตอนต้น และอยุธยาตอนปลาย สังเกตได้จากเสาไม้เป็นเสากลม ทาสีแดงชาติ ตกแต่งโคนเสาด้วยศิลปะลายคำของล้านนา ส่วนด้านบนที่ติดกับหลังคา กับทำเป็นบัวหัวเสา อันเป็นที่นิยมของช่างในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กับรัตนโกสินทร์ตอนต้น อาคารด้านในติดฝ้าเพดาน ซึ่งไม่ใช่แนวช่างสละล้านนาแต่อย่างใด แต่เป็นที่นิยมในภาคกลาง หรือกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระประธานเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ มีชื่อว่าพระพุทธรัตนบุรีสลีแสนเมืองมา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ หน้าตักกว้าง หก เมตร สูง เก้า เมตร โดยเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามองค์หนึ่งของล้านนาเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม ลงจากวิหารหลวงมาทางด้านทิศใต้ เป็นที่ประดิษฐานของอุโบสถของวัดที่สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม เป็นอาคารศิลปะผสมผสานล้านนาประยุกต์ที่สวยงามมากๆ ด้านหน้าจะมีสิงห์คู่ตั้งอยู่ดูแลรักษาปกป้องคุ้มครองตัวพระอุโบสถ หน้าบันมีซุ้มพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ รายล้อมด้วยเทพพนม และผสมเข้ากันเป็นอย่างดีกับช่อฟ้าใบละกาและหางหงส์ของตัวอุโบสถค่ะคุณผู้ชม สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เปิดให้ผู้ใดเข้าไป เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่พระสงฆ์ท่านได้ใช้เป็นสถานที่ทำสังฆกรรม โดยมีเสาศิลาแลงจำนวนหลายต้น ฝังเป็นแนว สีมาขอบเขตไว้อย่างชัดเจนค่ะคุณผู้ชม หอตรงนี้สีขาวสดใสสองหอ หอหนึ่งเป็นหอเสื้อวัด ส่วนอีกหอหนึ่งเป็นหอพระเจ้าแสนเมืองมา ซึ่งเป็นความเชื่อของคนล้านนา ที่ได้ขอให้ผีเสื้อวัด ซึ่งเป็นเทวดาผู้คุ้มครอง ปกป้องวัดวาอารามค่ะคุณผู้ชม องค์พระเจดีย์ของวัด หรือพระมหาธาตุเจดีย์วัดหัวข่วง เป็นเจดีย์ล้านนาผสมสุโขทัย ลักษณะเป็นเจดีย์สิบสองเหลี่ยม ส่วนบนมีองค์ระฆัง แสดงอิทธิพลสุโขทัย ซึ่งเป็นรูปแบบพระเจดีย์ที่นิยมสร้างกันมากในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลักษณะคล้ายพระธาตุดอยสุเทพ และพระธาตุลำปางหลวงค่ะคุณผู้ชม สูงใหญ่สวยงามจริงๆ เจดีย์นี้เดิมมีขนาดเล็ก แต่ในสมัยของพญาเมืองแก้ว ท่านโปรดให้สร้างครอบให้ใหญ่ขึ้นดังที่เห็นในปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม ช่างสวยงามจริงๆค่ะ อาคารตรงนี้เป็นอาคารเรียนของโรงเรียนปริยัติธรรม วัดแสนเมืองมาหลวง ใช้สอนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญ ปัจจุบันเนื่องจากท่านเจ้าอาวาสท่านอาพาธ จึงไม่มีการเรียนการสอนแต่อย่างใด ตัวอาคารสวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชม ข้างโรงเรียนยังมีหอระฆัง เป็นสิ่งก่อสร้างเพื่อใช้แขวนระฆัง อุปกรณ์สื่อสารที่ใช้สำหรับส่งสัญญาณ ให้พระภิกษุสามเณรทราบถึงเวลาปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อให้วัดปฏิบัติของพระภิกษุ เช่น ปลุกให้ตื่นเพื่อครองผ้าให้เรียบร้อย ก่อนออกบิณฑบาต การทำวัดเช้า ฉันเพล และทำวัดเย็น ดำเนินไปโดยพร้อมเพรียงกันเป็นต้นค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาที่เราต้องออกจากวัดแสนเมืองมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะ วัดแสนเมืองมาหลวง วัดที่สวยงาม และมีประวัติที่ก่อสร้าง โดยกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรล้านนา ที่มีอายุมากกว่า หกร้อย ปี วัดที่ให้ข้อคิดต่างๆมากมาย ถึงวัตถุประสงค์ในการสร้างวัดในอดีตของกษัตริย์ หรือบรรดาเจ้านายทั้งหลาย ที่มีนัยยะหนึ่ง เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนในชาติที่ตนปกครองอยู่ แต่อีกนัยยะหนึ่ง มีความเชื่อว่าหากได้สร้างศาสนสถานแล้ว จะได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า เป็นเทวดา เป็นพรหม ไปตามจินตนาการค่ะคุณผู้ชม หากชอบงานของพวกเรา เห็นว่างานของพวกเรามีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม อย่าลืมให้กำลังใจ ด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราสองสามีภรรยา ในนาม KUNLAYA พาเที่ยว ขอกราบลาไปก่อน โดยขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ